ดูเหมือนสงครามอิสราเอล-ฮามาสจะไม่ได้เป็นเพียงบททดสอบเกมการทูตของสหรัฐเพียงอย่างเดียวบนเวทีการเมืองระหว่างประเทศนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าการเดินทางเยือนสหรัฐของผู้นำยูเครนเพื่อของงบสนับสนุนก้อนใหม่ก็เกิดขึ้นท่ามกลางภาวะชะงักงันจากความไม่ลงรอยทางการเมืองภายในประเทศด้วยครับ
Well, Mr. President, welcome back.
Thank you so much.
Welcome back to the White House
Thank you so much, Mr.
and the Oval Office. And great to be at your side once again.
โวโลดิมีร์ เซเลนสกีประธานาธิบดียูเครนหารือกับโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐที่
You're going to stand at your side. We stand at a real inflection point in history.
ทำเนียบขาว ในการเดินทางเยือนครั้งที่ 3 นับตั้งแต่ สงครามรัสเซียยูเครนเปิดฉาก
Decisions we make now
ขึ้นเมื่อปีที่
are going to determine the future for decades to come,
แล้ว การหารือในครั้งนี้ถือเป็นความ พยายามครั้งสุดท้ายเพื่อให้ได้
particularly in Europe.
รับงบประมาณช่วยเหลือด้านกลาโหมจากสหรัฐ
This is one of those moments. Congress needs to pass a supplemental funding
มูลค่า กว่า 61,000 ล้านดอลลาร์
to Ukraine before they break
สหรัฐ หรือมากกว่า 2 ล้านล้านบาท
holiday recess. Before they
ผู้นำสหรัฐได้ขอให้ผู้นำยูเครนอย่าเพิ่งหมดหวังในการทำสงครามและส่งสัญญาณไปถึงสภาคองเกรสให้ไฟเขียวงบช่วยเหลือ
They prove every day that Ukraine can win.
ให้ยูเครน ด้วย เนื่องจากความ ล่าช้าในการส่งมอบความช่วยเหลือจาก
And our forces are advancing, and we have successfully defeated Russia in the Black Sea.
สหรัฐ จะกลาย เป็นของขวัญ คริสต์มาสของปูติน
Congress needs to pass a supplemental funding
That's
for Ukraine before they break for the holiday recess, before they give Putin the greatest Christmas gift they could possibly give him. We can't and won't let him succeed. We mustn't let him succeed in that. Mr. President, I've called on Congress to do the right thing, to stand with Ukraine and to stand up for freedom. And I want to thank you for being here. You're going to help the cause, and I don't want you giving up hope.
Our goals for 24th are clear. Take away Russia's superiority and disrupt their offensive operations. Yesterday I met with the
นอกจากนี้ไบเดนยังประกาศ
IMF
ทุ่มงบช่วยยูเครนเพิ่มอีก200 ล้านดอลลาร์
and World Bank, and I addressed
สหรัฐหรือกว่า
Ukraine's economic growth, almost 5%.
7,100 ล้านบาท ซึ่งเป็นงบประมาณที่ได้รับการอนุมัติก่อนหน้านี้นะครับ
That's significant. Ukraine is gradually becoming less.
นับตั้งแต่สงครามเปิด ฉากขึ้นสภาคองเกรสได้อนุมัติงบ
We also need to work
ประมาณช่วยเหลือยูเครนไปแล้วไม่ต่ำกว่า
faster with the frozen Russian assets,
110,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
over 300 million
หรือประมาณ
frozen
4 ล้านล้านบาท การ อนุมัติงบประมาณก้อนใหม่
assets from terrorists.
เผชิญทางตันจากการเมือง
We should use to protect against.
ภายใน หลังจากพรรครีพับลิกันได้ยื่นเงื่อนไขว่าจะช่วยยูเครนก็ต่อเมื่อรัฐบาลคุมเข้มผู้อพยพให้มากขึ้น เนื่องจากพรมแดนทางตอนใต้ของสหรัฐกำลังเผชิญกับปัญหาคลื่นผู้อพยพมายาวนานและพื้นที่ดังกล่าวอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ว่าการรัฐจากพรรครีพับลิกัน ผู้นำยูเครนยังได้พบกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐและวุฒิสมาชิกเพื่อขอความช่วยเหลือในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสภาคองเกรสจะพักการประชุมในช่วงเทศกาลตั้งแต่วันศุกร์นี้เป็นต้นไป ซึ่งจนถึงขณะนี้เหลือเพียง 2-3 วันเท่านั้นนะครับ โดยในการพบกัน ไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรครีพับลิกันก็ย้ำว่าทำเนียบขาวของงบหลายพันล้านดอลลาร์โดยที่ไม่มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนในสงครามรัสเซียยูเครน
Very constructive.
นอกจากนี้ ผู้นำยูเครนก็ยังให้สัมภาษณ์กับ
I had and
Fox News ว่าการหารือมีสัญญาณเชิงบวก
I heard very positive voices
และย้ำว่าการให้เงินช่วยเหลือก็มีความหมายในเชิงศีลธรรมด้วย
from both countries. Said that they will support. It's not about financing. It's about the morality. The most problem, the biggest problem, when you don't support Ukraine, yeah, that people on the front line, families which are waiting for their heroes at home, that they think that the United States doesn't support Ukraine and that Ukraine is alone, yes, defending our common values for United States and Europe. That is the problem, to kick our morality.
การเดินทางเยือนสหรัฐเพื่อขอแรงสนับสนุนของผู้นำยูเครนเกิดขึ้นในวันที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนตกเป็นเป้าหมายการโจมตีจากรัสเซียเป็นครั้งที่2ครับ การโจมตีด้วยขีปนาวุธในครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 34 คน ในจำนวนนี้ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล 15 คนนะครับ ส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บจากเศษกระจกที่แตกจากแรงระเบิด ขณะที่บ้านเรือนประชาชนหลายหลังและโรงพยาบาลเด็กในหลายพื้นที่ได้รับความเสียหาย การโจมตีของรัสเซียครั้งนี้เป็นครั้งที่2ของสัปดาห์นี้ หลังจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมารัสเซียได้ยิงขีปนาวุธโจมตีทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 คน ขณะที่เอกสารหน่วยข่าวกรองสหรัฐที่ได้รับการปลดจากชั้นความลับระบุว่าทหาร ของรัสเซียเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า 315,000 นายตลอดในช่วงระยะเวลาที่เกิดสงครามนะครับแต่ว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายงานความสูญเสียของกำลังพลรัสเซียจากเอกสารข่าวกรองฉบับนี้ครับ